สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเหล็กน้ำพี้ ไหลน้ำพี้ ความเป็นมาของเหล็กน้ำพี้และไหลน้ำพี้ชาวอุตรดิตถ์เรียกก้อนหินแร่ที่ถูกค้นพบในบริเวณบ่อขนาดใหญ่ว่าเหล็กน้ำพี้โดยจะเห็นเป็นก้อนหินที่มีสีน้ำตาลปนดำ คล้ายคลึงกับหินดินดานเมื่อนำหินดังกล่าวมาเผาด้วยความร้อน 1,000 องศาเซลเซียสขึ้นไป จะมีแร่ไหลออกมาเป็นของเหลวจับตัวเป็นก้อนเมื่อถูกความเย็น โดยแร่สีดำทับแสงเหมือนกับนิลนั้นเรียกว่าไหลดำน้ำพี้หรือเหล็กน้ำพี้ขณะที่ก้อนแร่สีเขียวสีฟ้าและสีขาวใสจะถูกเรียกว่าไหลน้ำซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่หายากทางธรณีวิทยาเพราะมีอายุมากกว่า 1,000 ปีและมีการค้นพบเฉพาะในประเทศไทย บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์และทางตอนใต้ของประเทศจีนเท่านั้นความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเหล็กน้ำพี้และไหลน้ำชาวอุตรดิตถ์เชื่อว่าเหล็กน้ำพี้เป็นของล้ำค่าและมีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับเหล็กไหลโดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าคนไทยสมัยก่อนนำเอาเหล็กน้ำพี้ไปหลอมเป็นอาวุธพระพุทธรูปและเครื่องรางของขลังด้วยเชื่อว่ามีอานุภาพทางด้านคงกระพันชาตรีสามารถทำลายล้างอาถรรพ์ต่างๆลงได้เหล็กน้ำพี้เป็นที่สุดแห่งโลหะมหัศจรรย์มีอาถรรพ์เร้นลับและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่มีอานุภาพล้างอาถรรพ์ได้นานานับประการเหล็กน้ำพี้จัดเป็นธาตุที่มีเตโชธาตุในตัวสูงอย่างยิ่งรัศมีของเหล็กน้ำพี้จึงเป็นที่เกรงกลัวของบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลายด้วยความร้อนแรงแห่งเตโชธาตุภายในความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์และพุทธคุณของแร่เหล็กน้ำพี้จากตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ดังนี้เหล็กน้ำพี้เป็นของขลังของอาถรรพ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใช้ล้างอาถรรพ์ได้นานานับประการแม้ผู้มีวิชาคงกระพันชาตรีเพียงใดเหล็กน้ำพี้สามารถฟาดฟันได้ทั้งหมด เหล็กน้ำพี้สามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้วิญญาณภูตผีปีศาจจะไม่กล้าเข้าใกล้ใช้กันมนต์ดำและเดรัจฉานวิชาไหลน้ำพี้ ความเชื่อและอิทธิฤทธิ์เกี่ยวกับไหลน้ำพี้เชื่อว่าล้างอาถรรพ์อันเกิดจากคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัด ป้องกันภูตผีปีศาจหรือเดรัจฉานวิชาได้ อีกทั้งยังมีคุณวิเศษด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม และค้าขาย ไหลน้ำพี้ของแท้จะดูดพิษได้หลายชนิด ไหลน้ำพี้เป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหล มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวโดยไม่ต้องปลุกเสก พบและหาได้เฉพาะบ้านน้ำพี้ ตำบลน้ำพี้ จังหวัดอุตรดิตถ์ ไหลน้ำพี้เพียงตั้งจิตอธิษฐานภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ จะบังเกิดความสำเร็จได้ ไหลน้ำพี้จะมีอยู่3เกรด 1. ไหลน้ำพี้เกรด A จะอยู่ใต้ดินลึก ไหลคุณภาพดีที่สุด เนื้อไหลเนียนสวย เงางามแวววับกว่าปกติ 2. ไหลน้ำพี้เกรด B จะอยู่เกือบพ้นดิน เนื้อสวยปานกลาง หรือดีกว่าปานกลาง 3. ไหลน้ำเกรด C จะอยู่บนดินเนื้อหิน ผู้ที่นำพกติดตัวจะป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ และยังเป็นวัตถุมงคลเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันชาตรี แก้และกันโรคภัยไข้เจ็บปกป้องคุ้มครองตนเอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆได้ทั้งปวง บ่อเหล็กน้ำพี้อยู่ที่ตำบลน้ำพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ สามารถเดินทางไปสักการะศาลเจ้าพ่อบ่อพระขัน เจ้าพ่อบ่อพระแสง และเจ้าพ่อสุขเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ